กี่ตัววะนะตัวเดียว
ตัวเดียวอีกแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวหรือตี้เดียวฮัลโหล
บ้านบอดตัว
Watch out!
โบอย่าแยกโลกมันถ้าโบจะแยกโลกแล้วลงบ้านเดียวคน
สามชั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงได้ปืนเลยเหรอ
แล้วทำไมกูอยู่นี่คนเดียววะ ช่วยด้วยทำไมฉันอยู่นี่ล่ะ
เหี้ย
แล้วทำไมนักคนอยู่นั่น เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าน้อง
กูสับสน
แต่ว่าน้อง ไม่มัวแต่กิน
นี่ไงล่ะเรียบร้อย
ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้
แทนกินก็คือแอนไม่เอาอะไรเลยนะ เมื่อกี้หมูทอดมันคว่ำใส่หน้า
ตัวเดียวเหรอเติ้ล
ใช่ตายแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
เมื่อกี้ต้นโดนหัวไปเม็ดหนึ่งเท่านั้นแหละเลือดหายเป็นข้อเลย
พี่ก็กดตามไม่ใช่เหรอ ทำไม อะไรวะงง ซีรีส์เขา
ล่าสุดน้องกูหา
พี่รู้ว่าเติ้ลเอาอยู่พี่ฟาร์มเล่นแล้วนะ
ไม่เอาไม่อยู่ไม่รู้หนูจะนอน อืม เฮ้ยตอนนี้เหมือนบอทมันเข้าข้างผม
เฮ้ย
โอ้สามตัวแล้วเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยนี่นี่ว่าว่าแต่พี่เป็นไงล่ะ
<laughs>
แม่ง
เออบอทมันเข้าข้างผมไม่เกี่ยวนะหนูไม่เกี่ยว
ยิงไม่พักเลย
หนูไม่เกี่ยวนะ เขาบอกว่าอะไร
โอ้ล้นตับเจ็บ
โอ้โห
ขอบ
ว่า
ขอบคุณพระเจ้า
ประสานบอท เฮ้ยพี่โบ
อย่าโชมหิน อ่ะ
มีแน่เลยอ่ะรถจอด
ยิงมันไม่โดนเลยอ่ะ
พี่ซุปนะ
มันจะจูบกันอยู่แล้วเมื่อกี้
กูยิงมั่วด้วยนะเมื่อกี้
มันมาแนวมันมาแนว
โอเคไม่ได้ยิง
วู้ฮู้
เย่ เย่ เย่
ตอนนี้ไม่กินแล้วกันขอกิน
Awesome.
กินแล้วก็นอน
ทำไมพี่ตาไหนก็ไม่เคยยิงเลย
แล้วก็อ้วน
ฮะอะไรวะนะ
มันมันกระตุกมันซัมติงแน่ๆว่ะ นี่ไง
เฮ้ยเจ็บมาก
คือพี่แก่หรือพี่
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ อย่าเยอะจัด
โอเคยิงไม่โดน
โอ้ โอ้โหหกสิบองศาแล้วจ้า
ยิงมันจ้ายิงมัน
แม่งเหรอ อืมกูนอน
พี่ชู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 
ยิงมัน
Marked a location.
ค่ะ
อย่าพาป้าโบไปกลางดงนะเดี๋ยวป้าโบหัวใจวาย พี่ก๊อกพี่
เมื่อกี้ไม่
เฮ้ย
ก๊อกแก๊กบอก
ไอ้ก๊อกแก๊กไม่รู้เลยอ่ะเรียกป้าทำไมสัตว์
เฮ้ย โอ้ยนอนอยู่
Watch out! I need attachments.
โอ้ยตายตายตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกผมนะ
โอ้เยอะจังอ่ะ
ข้ามต้นไม้อ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นะพี่น้องให้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวน้องโดน
พี่โบระวังขวายิงนะ
เฮ้ยมันไม่ล้มมันโดนเหยียบมันไม่ล้ม
จะตกใจหมดเลย
หมดแล้วนะที่เต้นยิงอ่ะที่เต้นยิงคือหมดแล้ว
มันทำไมเยอะจัง
เยอะดิกูกูไม่ได้คิดว่ามันชุบมันหมดเลย
ป้าโบยังหัวใจวายนะครับ
มึงนี่ไม่เคยคิดจะวิ่งมาชุบกูหรอกไอ้แอน
ปล่อยตายไง
นี่ไงพี่กอแก๊กเต้นโชว์เคนายไปแล้วทีหนึ่ง
ไม่พี่โบไปชุบแล้วไง
เทเปล่า
มึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดจริง
<laughs> ทำไมพูดพูดแบบนั้นอ่ะเฮ้ย
Awesome.
ๆโอ้ยโอ้ย
แปลกๆแล้ว เติ้ลไป
ไปไหนอ่ะ
นี่ยิงตรงไหนบ้านเหรอมันมีบ้านไม่ใช่เหรอ
บอทอะดิยิงบอทอะดิ บ้านมีได้วยเหรอ
มีมันยิงมา
บ้านนี้
ชื่อจูออน พี่โบมันชื่อจูออนมีรถชน
จูออนก็ได้น้องแอน
โอเคน่ารักมากชื่อมันน่ารัก
ปาดคอเลาะลัก
ไม่กำเนิดพี่จิมพี่จิมไม่กำเนิด
พี่จู
เฮ้ยเรื่องจะกระโดดทำไม ต้องกระโดด
โต
เกือบกูเกือบตาย
ก่อน
ความยากก่อน
เมื่อกี้กูกระโดดทำไม
ข้างห้องกูเอาโพสต์อิทมันติดหน้าห้องอีกแล้วมั้ง
หายตัวหนึ่ง
มันอยู่ไหน
เสียงดัง
เดี๋ยวตัวเดียวอยู่ไหนไม่รู้
ข้างที่หน้าห้องจะ
เหลือเชื่อตาฉันยังไม่ตื่นเลย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นใครเลยเหลือเชื่อมาก
อุ้ย พี่ปาดเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณครับวันนี้ตื่นมาดูทัน น่ารักปุง
กูจะขึ้นเอทแล้ว ไอ้เหี้ยแล้ว airdrop มันชอบตกใกล้
ทำไมเรา stream เช้าอะเติ้ล
อ่าก็เติ้ลตื่นเวลานี้ไงเติ้ลไม่ชอบ stream ตอนเย็นอ่ะดิ
ไปด้วยไปด้วย
ๆเย็นซ้อม
ใช่
อยู่นู่นนู่นมั้งน่ะ
เฮ้ย airdrop มีคนยืนเก็บอยู่
ฆ่ามัน
เอามันเอามันเอามัน
ฆ่ามันเลยพี่ชาย
โอ้โห
โอเค number one พี่โบโอ้ยิงกรีบ
ผมยิงอย่างเจ็บ
ให้พี่บ้างเถอะคิวแรกเลย
เออ เออให้พี่โบบ้างจริง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่โบยิงได้ห้ามมาซิม
อ่ะมึงมาตรฐานไม่ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
โอเค ไม่เหมือนกันครับ
ตั้งแต่ให้กูขับเลยนะ
เมื่อกี้มีคนน็อกและโซนดูเลยดูเลยล่าเลย
ใช่ เฮ้ย
เคยจะมอง
เฮ้ยซ้ายมือมี
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
ใคร
ไง
มี
มา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่คือผู้โชคดี
มันจะยิง
ได้
โอ้ยเฮียสแนปยิง ยา
อยู่ไหนน้ำต้นไม้เห
ปั๊ม
โห
รอ
ยาอยู่ปั๊มยาอยู่
โอเค โอเค number one
นี่มันสแนปยิงอ่ะ
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
เมื่อกี้เต้นหันจนแบบอะแดปหลุดอะ
หันทับหลุด
แบบว่าเอวคอดอะ
พี่หมุนสามร้อยหกสิบองศาแล้ว
ไม่อยากจ่อแดงถ้า ถ้าเมื่อกี้จ่อจริง
อืม
Awesome.
มันโดนยิงฟรีแน่
เฮ้ยเราสองตัวเรากำลังจะเป็นแชมเปี้ยน
ยิงกาย
ฉันจะขึ้นเอทแล้วหรือเปล่าวะ
เรากำลังจะแชมป์ World League
ฮะ
แชมป์โลกแชมป์โลก
แชมป์โลก กำลังจะเป็นแชมป์โลก
โอ้ยปิงปิง
ต้องห้ามดึง
อืมเดี๋ยวมันก็ตายวง
โอ้ยพ่อมึงยิงมาโดนกูแน่
นี่ไงมาแล้ว
เออใช่
ย่ออยู่ไหนอะหาไม่เจอนาย เฮ้ยฮัลโหลคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อน
เอาคาถาตีมันไปคุยกับมันก่อน
คุยกันก่อน คุยกันก่อน คุย
เชียร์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 
บอกว่าให้คุย
เชียร์เชียร์เชียร์
กูยิงจนลูกหมดอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่าอยู่
เฮ้ยมันไม่ตาย
อย่า
ฮัลโหล ยิงมันเถอะไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
เออตอนแรกจะยิงแล้วไม่กล้ายิงเห็นทุกคนบอกว่าจะปาคาถา
เมื่อกี้อุทานแรงมาหน่อยโทษทีครับ
ตายหมดพอดีอะ
จริง
We're the best.
โอ
พี่ล็อกให้
้
ยิง
อยู่พี่กะว่าถ้า
เขา
We're number
ล้มอีกหนึ่ง
เขา
one.
พี่จะยิงแล้ว
เขาไม่รู้จักคำว่าเจรจา
โคตรเศร้า
ไอ้เหี้ยมันร้อนจูตั้งนานยิงไปสองสามแม็กมันยังยิงไม่โดนเลย
จริงไม่ ไม่มีความเป็นไทยเลย